ช่องไม่ติมาไม่ติ
การนมัสการครับ
ครับช่องใหม่มาเข้ากับทีมงานรวยลายพี่น้องปู
ครับ โอ้ ช่องหนึ่ง <laughs> โอ้มาเสียเสียหนึ่งอะเนาะ
เนี่ยเทที่สองนะครับผม
เออเที่ยวก่อนอันนี้เที่ยวที่สองครับครู
ขอนแก่นเนาะขอนแก่นเนาะ
มาจากขอนแก่นไกลมาไกล
แม่ครับ
มาสืบสตาร์ทีมงานรวยหลายได้จั่งใดบ่น
<laughs> เอาบอกบอกกันต้องให้เบอร์โทรไปคันงานก็โทรมาก็ได้
เฮาบ่ต้องเอาขึ้น บ่ต้องขึ้นก็ได้ขึ้นมาตั้งแต่อื่น
นะ
ปูยังเขาไม่ก็ได้
เอา
เขาตรงๆกันเนาะ
ครับบ่อันตัวเลขวิ่งรูดกับเขาเด้
ที่สามเขาตรงๆวิ่งรวดเขาหมดนั่นล่ะทั้งหมดทั้งหมด
เขา ทั้งบนทั้งล่าง
อันจับอันจับคู่กับเขาตรง
อืม
เลขตั้งหลักกับ
สี่สามตรงตรง
เลขตั้งหลักกับสามสี่ห้าอยู่
ครับ
มันออกห้าสี่สาม
บ่คำนั้นปูจับเมิดนี่เขาฮอดล่างนี่แหละปู
แม่นอยู่มัน
อัน
มันจับหมดเลยนะ <laughs>
เจ็ดห้าแหม คันจับเมิดก็คิดว่าหลายติปู คันจับเมิดนี่เขาทั้งหมดทั้งล่างเลย
อันนี้ก็อันนี้ก็ เลขเคียงนี่เป็นแถวหนึ่งได้ปันแถวพาดเลทได้เลขเคียง
ครับผม
เลขเคียงหลายตัวนี่งวดนี่ แต่ว่าครูก็บ่ได้หลายตัวดอกมัน
อืม
มันจับให้คน ว่าผู้ผู้ว่าอยากเล่นเลขหกตัวสี่ตัวห้าตัวจังซี่ก็มีไหม
โอ้
เคียงให้เขาเจ้าเรียกเล่นเอา
เรื่องวีระปู
ปันแถวผ้าเลทที่ปู
เออปันแถวพาดเลทเลยเลขเคียง
ครับผม แถวผ้าเลทเอฟซีเพิ่นกับบ่นะครับผม
ปานเดินสวนสนามว่ะ
ตั้งทีมบอลได้ไหมเลขเคียงไหม
อืม
เลขเคียงมีแปดตัวของตาจิมีนี่ล่ะอ่า
เอ้า ปูสูตรใหม่บ่ปูคือบ่สูตรเก่าปู
เป็น อันใด
สูตรเก่าคือเข้าคู่งวดอยู่
สูตรเก่านั่นล่ะแต่ว่าบัดนี้บัดนี้มันเข้ามาจังซี่
สูตรเก่าคือมีหกสูตรเก่าคือมีหกตัวหนึ่ง
มีหกมีหาแต่ว่าบัดนี้มันเข้ามาจังซี่ไหม
ครับ
ปานตั้งทีมบอลใหม่ก็ยังว่า
อืม
<laughs> เลขเคียงแต่กี้มันมีห้าตัวหกตัว บัดนี้มันเข้ามาหมดมันเข้ามาอย่างละตัวละตัว
เออ มันค่อยแม่นสมซื่อปูเรียกเคียง คันน้อยมันบ่เคียง
มันเข้าสุเทียมันเข้ามาเทีละตัวละตัวแม่นบ่อันนี้มันเข้ามาเป็นชุดเลยนะ
ครับ ครับ
เลยเอาลงหมดเลยให้คนเรียกเอาคักๆโลดเนาะ
ครับ
ปานแถวพาเลทเนาะเป็นตาอยากหัวเฮ็ดเฮ็ดออกมาเนาะเอาปัดโธ่คือหลายแท้เนาะบัดนี้ว่า ลาวพัฒนา
ตามมันนะ ตามสูตรนะเนาะปูเนาะ
ตามสูตรจับก็บ่หลายคู่ดอกมันแห่งสูตรมันว่าจังซั่น
ครับ
ลาวพัฒนา อันนั้นบ่ได้เอาไว้ใบเก่ามัน
เที่ยงทองแอดทองแล้วพี่น้อง
เรียนหางานยังไงกิน
พัฒนา เรียนไกลตะลันก๋วยเตี๋ยวบ่พ่อใหญ่เก้าแปด
ครับผม
ร้านก๋วยเตี๋ยวก็เลี้ยวหน้านำอยู่รถ ทีมแอดมินบ่จอดจักเที่ยเขาก็หวังว่าหลายคนสิได้หลายถ้วยแล้วเด้อแฮ่งบ่จอดกายอยู่เพราะปานนั้น เขาก็ผิดหวังอยู่จังซั่นแล้วช่องร้านก๋วยเตี๋ยวก็ได้สค อ๋อ อ๋อคือแคบธนบัตรเอาหกขาเขียนไว้ใต้พี่ก็ได้เนาะ
ครับผม
พศเขียนไว้ใต้แล้วมันเต็ม เอาเลขเคียงบนรางเด้อ ปัดเลขหลายปันแถว ผ้าเลดปันสิพาไปเตะบอลในเลขเคียง
ครับผม
ไปทีมบอลหนึ่งเอาล่ะ เลขเคียงบนราง บนราง บนรางเลขเคียง ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านี่เลขเคียงเด้อแปดตัวผลเหลือแต่สองกับหนึ่ง เหลือแต่สองกับหนึ่งบ่มีละหมู่ เอาไว้เป็นทีมเสริมสองกับหนึ่ง
ครับผม
เลขเคียง แปดตัวเลย เคียงบนเคียงล่าง
สองกับหนึ่งเป็นตัวสำรองว่าปู
ตัวสำรองไว้แต่เอามาเปลี่ยนผู้เก็บขา คือนักบอลนี่ อ้าว
ว่ามีตัวสำรองพร้อมเลย
นี่ มีตัวสำรองสองตัวไหม เอาปันแถวพันเลดก็ยังว่าเลขเคียงหมดทีมวันหนึ่ง ได้จากหัวสุเทียหาตัวสี่ตัวหกตัวอันนี้แปดผลแม่มาจังไง
เออ ลายมันนี้ก็ถึงแล้วจะว่าที่ เอฟ ซี
มันมันก็บัดจับคู่มันมาหลายดิเลขเคียงมันหลายซื่อๆเด้
ครับแมน
ครับผม
จับคู่แล้วมันออกหน่อยๆคันเอาจับเข้ามาเอ้าเลขตัวหนึ่งคือบ่มีสิทักมามันว่า
ครับก็ นั่นเนาะปูเนาะถ้าเบิ่งตัวจับคู่คุณ แมนครับ
คือเอามาจับนะมันสิเป็นยากก็เลยเอาเข้าไปหมดเลย จับคู่ ศูนย์เก้า เลขบ่มีก็เอาเข้าไปจับใส่นะเขาเจ้าสิว่าเลยเอาเขาหมดเลยได้ทีมบอลหนึ่งเลยบัดนี้ ศูนย์เก้า แปด เจ็ด แปดเจ็ด เก้าแปด เก้าแปด
จับคู่
สาม สี่ มันกลับมาแม่สามสี่มันออกที่สามวันนี้วันจันทร์มันกลับมาเป็นสามสี่ มันกลับมาได้จังไดบ่ สามสี่
มาได้อะปูต้องออกสี่ต้องออกสี่เก้าต้องออกสี่เก้าเก้าสี่เรายังมาออกสี่เก้าอีกเฉย
เลขเล่ามันกลับไปกลับมานะอืม เลขเล่ามันกลับไปกลับมา
ออกบนแล้วก็มาขึ้น
สามเจ็ด
ออกล่างแล้วขึ้นบน
งวดนี้มันมันหลายตัวแน่อยู่เพราะว่ามันจับเข้ามาตัวใดมันก็เข้ามาหมดขีดเข้ามาตัวใด
ครับผม
จับตัวใดก็
มันมันแยกบ่ได้
ครับผม
มันแยกยาก
จับตัวใดมีตัวงามบ่ปู
มันมีแต่ตัวเขาคักๆแล้วมันก็แต่ว่ามันก็มีตัวเน้นให้อยู่ดอกแต่ว่าคันว่ามันหลายบ่กลับก็ได้ เอฟ ซี เลยเพราะว่ามันหลายคู่
ตรงๆเลยบ่ปู
สัตว์ตรงๆโลดบ่กลับก็ได้คันตัวใดมักหลายก็จังกลับเอาว่ามันหลายศูนย์หกศูนย์หกได้ยินเสียงแกปฏิวัติเขา <laughs> เล็กน้อยมัดมือมัดเว้นกันวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ทำใจอยู่นี่ <laughs> เห็นเป่าแก่เขาคันให้แล้วเขาก็หนีไปเข้าเดียวเขาก็กลับมา
ครับผม ทำใจครับปูเนาะ
วิ่ง
เด็กน้อยเนาะ
เล็กหน่อย
เล็กน้อย
วิ่ง
ถ้าผู้อื่นให้เขาบ่ย้านนี่มีข่อยผู้เดียวเขาคันออกไปหยุดทีเดียวมีจัดไปใส่กันบ่เห็นเดียวเห็นจักคนเดี๋ยวก็กลับมาก่อบอดใหม่วิ่งลูดเลยเด้อนี่เด้อจัดให้หนักเด้อศูนย์กับเก้านี่
ครับ
ศูนย์เก้าจัดหนักเลย
วิ่งรูดศูนย์
อืม
นี่ละตัวจัดหนักนี่
เก้ากับศูนย์นี่วิ่งได้ทั้งสองตัวบ่ครับปู
วิ่งลูดไปเลยบนรางเลยเที่ยงคือมันมันมันไปได้ทั้งบนทั้งล่างเห็นไหม
ครับ
ครับผม
เด็กคู่นี่ไหมคันเฮาวิ่งปล่อยเดียวขาเดียวมันก็มันก็ได้ขาเดียวจังซี่นะสามตัวหกศูนย์เก้าศูนย์เก้าสี่สี่แปดเก้าเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวหนึ่งหกแปดเก้า
กับเลขสามตัว
แปดเก้าแปดเก้าผมเล่นเล่นเนาะบัดนี้เนาะ
ครับผม
ตัวสามตัวตัวนี้จัดให้หนักเด้อนี่เด้อ
ครับ
นี่
หกศูนย์เก้านะครับปู
หกศูนย์เก้าตัวนี้เป็นร่อง
ครับ
ครับผม
สามหางนี่ ศูนย์เก้านี่จัดหนัก
ครับหกศูนย์เก้าจัดหนักเลยพี่น้องผู้ชม
อืมใช่
เลขกลมศูนย์เก้านี่จัดหนัก
ศูนย์เก้า
ร่องมีสามสามหางร่อง
ครับผม
แปดเจ็ด
แปดเจ็ดเก้าแปด สามสี่
ซ้ำเน้นหางเดียวเม็ดเดียวเนาะปูเนาะ
เล่นเม็ดเดียวละ
เลขหลายคู่ก็
หลายคู่ก็ซ้ำ
เลขหลายคู่ก็แต่ก็เน้นให้เม็ดเดียว
เม็ดเดียวคือ ศูนย์เก้านี่ละจัดให้เต็มที่ไปเลย
ครับ
ลมก็ลมวันนี้แล้วเวียบ
โอเบียบกับคนเสือลงบันที่
โอเวียบกับคนซื้อ ผู้ลางคนว่าขันเวียบบ่ลม
เอาเลยมันมันไอซีเนาะ
พวกหนูพวกหนูก็ลมด้วยปู
ครับ
เขา เขาก็ เม่มใส่คลิปปูมาคือกันขัน ขันเวียบบ่ลมขนูลม คือจังเงินศูนย์เจ็ดหนวดนั่นมาว่าเอาให้อยู่สั่งบังได้แล้วว่าซั่น คันมันว่านั่นหนูก็อยู่คือกันว่าซั่น บ่ได้แท้กับเขาเจ้ามือก็อยู่อีหลี สมดี <laughs> ทำใจเอาเด้อแอดมินเลยเพราะว่า
อืม
ว่าน
เด็กน้อยมันหลาย
เด็กน้อยจั่งซี้ตั่วเวลาเห็นเขาเฮ็ด
เล็กน้อยหลายเนาะอ่าปู
ครับผมกำลังเฮ็ด
อวย
อ่ะ
TikTok
มันพี่ปูแบบนี้
อ่ะวันนี้เอฟ
มันเล่นกัน
ซีแคปหน้าจอไว้
ก็มา
ปีนมาเบิ่งครับพี่น้อง
พี่น้อง
ก็มาเบิ่งก็มาเล่งติดเลขติดเลขเคียงเนาะครับเนาะ เลขติดเลขเคียงปูนี่สิขาดแต่สองกับหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมคือสองกับ
แถวพระเลดแถวพระเลด
ครับคือสองกับหนึ่งนี่คือขึ้นรถบ่ทันหมู่นะครับเด้อ
ครับมีแค่นี้นะ
เอาไว้เป็นตัว
เลขติดเลข
ครับปู
สำรองกำลังเรียกตัวที่เขามามือลงสนาม
เคียง ครับ
ครับขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อให้แนวทางนะครับเนาะ
เทียตัวอื่นเก็บขา เอาลงมา
ครับ
ส่วนจับคู่ก็มี
เรียกเคียง
ศูนย์เก้าแปดเจ็ด เก้าแปด
ครับพี่น้องครับแคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องครับเข้าไปจัดเอาไป
สามสี่มาตัวเก่าบ่ปูตัวมันออกสี่สามเนาะ
เออมันมาก็
แท่งครับพี่น้องครับ
มาสี่สาม
คือเก่าสี่สี่เก้านะ
ลาวพัฒนาแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับพี่น้องครับ
สี่เก้าเก้าสี่ก็ยังมาสองเทียได้ สามเจ็ดแปดสามศูนย์หก
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณสุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ห้าเก้า วิ่งโลดศูนย์กับเก้านะครับเด้อส่วนสามตัวก็มีหกศูนย์เก้าสี่แปดเก้า หกแปดเก้าเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้ครับผม มักกะตามบ่มักกะผ่านได้เนาะครับเนาะ เอามือวันวันจันทร์ที่แปดเนาะครับเนาะขอให้ท่าน
ตัววิจัยว่าเลี้ยงเขาเตะ
อ่ะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้พี่น้องผู้ชม ลาวพัฒนาปู่สมดีมาแล้วด่วนๆพี่น้องผู้ชม อ่ะ แคปหน้าจอไว้ อ่ะตามที่หมึกสีเหลืองๆกันผู้ชมอ่ะเติมแต่งสีสันก็คือตัวเน้นตัวเด่น
บ่ทันได้ได้ตัวอยู่
นะครับผู้ชม
ผู้เฒ่ามูลผู้เฒ่ามูลนี่ได้รัฐบาลไปไป
อ่ะ นี่ครับ ขอให้เอฟ ซี พิจารณาวิเคราะห์กันดีๆ
ได้แล้วนี่นะ
ขอให้โชคดีกันนะครับผม
มันเอาไม้มา
กับลาวพัฒนาเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม
วันนี้ก็แปดก็ได้เรื่องรัฐบาลเนาะ
ครับ